ไปดูเรื่องราวสถานการณ์ของการเข้าตรวจค้นบ้านหลังหนึ่งในตำบลป่าชิงอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาค่ะ หลังจากพบว่าบ้านหลังนี้นะคะ ใช้เป็นที่ซุกซ่อนแล้วก็ประกอบวัตถุระเบิด โดยวันนี้เจ้าที่ตรวจยึดนะคะ อุปกรณ์ที่สามารถใช้ในการประกอบระเบิดได้หลายรายการ รวมไปถึงบางส่วนค่ะ พบว่าใกล้จะเสร็จสมบูรณ์และก็พร้อมนำไปก่อเหตุ โดยวันนี้เจ้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ได้เข้าตรวจค้นบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่ 9 ตำบลป่าชิง อำเภอจะนะจังหวัดสงขลา โดยพบว่าวัสดุอุปกรณ์นะคะที่ตรวจยึดในครั้งนี้ค่ะ เป็นวัสดุอุปกรณ์ที่สามารถนำไปประกอบเป็นระเบิดได้เป็นจำนวนมากค่ะ โดยพบว่ามีทั้งแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์สายไฟโทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตนับ 10 เครื่องรวมถึงถังดับเพลิงเก่า ท่อ PVC ท่อเหล็ก ลูกปลายค่ะ เสื้อลายพราง เสื้อชรบ อาวุธปืนยาวไทยประดิษฐ์ รวมถึงวิทยุสื่อสาร ปืนดัดแปลงจากท่อ PVC โดยทางเจ้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐาน 9 แล้วก็ชุด EOD นะคะ ได้เข้าตรวจสอบวัตถุต้องสงสัยทั้งหมด เบื้องต้นพบว่าชิ้นส่วนหลายรายการสามารถนำไปประกอบเป็นระเบิดได้ ขาดเพียงดินระเบิดกับตัวจุดชนวนเท่านั้นค่ะ เจ้าหน้าที่ได้มีการควบคุมตัวชาย 5 คนที่อยู่ในบ้านไปทำการสอบสวน ซึ่งทั้งหมดเป็นเครือญาติกัน ถึงที่มาที่ไปของวัตถุต้องสงสัยทั้งหมดว่านำไปใช้เพื่อวัตถุประสงค์อะไร และยังไม่สามารถชี้ชัดได้นะคะว่าเกี่ยวข้องหรือเชื่อมโยงกับการก่อเหตุความไม่สงบ ในพื้นที่อำเภอชายแดนของจังหวัดสงขลาในช่วงที่ผ่านมา และมีการนำรายชื่อของทั้ง 5 คนนะคะที่ไปตรวจสอบโดยตำรวจระบุว่ายังไม่สามารถเปิดเผยได้ เพราะกำลังอยู่ระหว่างการสอบสวน สำหรับการตรวจยึดวัตถุต้องสงสัยในครั้งนี้ที่ได้เป็นจำนวนมากนะคะเป็นผลมาจากเจ้าที่ฝ่ายปกครอง รับแจ้งค่ะว่าให้เข้าไปช่วยระงับเหตุคนคุ้มคลั่งในพื้นที่บ้านหลังหนึ่ง ในหมู่ 9 ตำบลป่าชิงอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาค่ะ และระหว่างทางพบชายต้องสงสัยขับมอเตอร์ไซค์ผ่านมาจึงขอตรวจค้น พบยาบ้าจำนวน 10 เม็ดค่ะ ขออภัยพบยาบ้าจำนวน 101 เม็ดจากนั้นนำตัวไปตรวจค้นที่บ้านนะคะ แล้วก็พบชาย 4 คนกำลังเสพยาบ้ากันอยู่ พร้อมกับยาบ้าอีก 100 เม็ด และจากการตรวจค้นภายในบ้านปรากฏว่าพบวัตถุต้องสงสัยที่สามารถนำไปประกอบเป็นระเบิดได้เป็นจำนวนมากตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยแหละค่ะ